JK โนสวัสดีค่ะนำเสนอบ้านสวยๆนะคะ พร้อมให้ท่านได้ครอบครองเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ตรงนี้คือลักษณะตอนเป็นบ้านเปล่านะคะ พอตกแต่งแล้วก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน บ้านสวยน่าอยู่ขนาดนี้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะทุกท่าน จัดสรรไว้อย่างดีเลยนะคะ บ้านชั้นเดียวพื้นที่ขนาด แปดสิบจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ ก่อด้วยอิฐแดงทั้งหลังเลยนะคะ มีความแข็งแรงทนทาน เป็นบ้านสร้างใหม่บรรยากาศเงียบสงบน่าอยู่นะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว สองที่จอดรถ พร้อมมีหลังคาจอดรถด้วยค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท กู้ได้เต็ม อยู่ใกล้ตลาดวังกด หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากโลตัสท่าหลวง ห้า กิโลเมตร ได้ปลูกหญ้าไทเปบริเวณหน้าบ้านแล้วนะคะ และแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ สองเครื่องด้วยกันค่ะ บ้านเดี่ยวจังหวัดพิจิตรนะคะทุกท่าน บ้านสวยนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยด้วยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พื้นที่กว้างๆ บ้านสร้างใหม่ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมพื้นที่นะคะ ท่านติดต่อทักโดยตรง จากผู้ขายเพื่อคุยรายละเอียดและนัดหมายเข้าชมพื้นที่ ติดต่อกันได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการลงโฆษณากับช่อง JK โน นะคะ สามารถส่งข้อมูลมาได้เลยนะคะ ผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าเก่านะคะ รบกวนเพิ่มเพื่อนใหม่ผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ